อันดับ 10 ฟรังก์บูรุนดี สกุลเงินของบูรุนดีมีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ 2,987.15 ฟรังก์บูรุนดีต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ ความอ่อนค่าของฟรังก์บูรุนดีมาจากความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ ความยากจนขั้นรุนแรง และกรอบเศรษฐกิจที่จำกัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งความไม่มั่นคงทางการเมืองได้ซ้ำเติมปัญหาให้รุนแรงขึ้น ทั้งภาวะเงินเฟ้อสูง และภาวะขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ เนื่องจากประเทศมีการส่งออกที่ต่ำและการเข้าถึงเงินทุนจากภายนอกก็มีจำกัดทำให้การนำเข้าสินค้าจำเป็นมีราคาสูงเกินกว่าที่ประชาชนจะเข้าถึงได้ และการปฏิรูปเศรษฐกิจก็ต้องหยุดชะงักลง เนื่องจากความตึงเครียดทางการเมือง อันดับ 9 อาเรียลี มาลากาซี สกุลเงินของมาดากัสการ์มีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ 4,415 อาเรียลีต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ แม้ว่าจะเป็นประเทศผู้ส่งออกสินค้าสำคัญอย่างวานิลาและแร่นิกเกิล แต่ค่าเงินกลับอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง สาเหตุหลักมาจากความเสียเปรียบทางภูมิศาสตร์ คือการเป็นประเทศเกาะที่แยกตัวออกจากแอฟริกาทำให้เกิดต้นทุนด้านโลจิสติกส์ที่สูง และจำกัดโอกาสทางการค้าอย่างมาก นอกจากนี้ประเทศยังพึ่งพาการส่งออกวานิลาอย่างหนักทำให้สกุลเงินผันผวนตามตลาดเกษตรกรรม และภัยพิบัติทางสภาพภูมิอากาศ ควบคู่ไปกับความไม่มั่นคงทางการเมืองที่เกิดจากการรัฐประหารหลายครั้ง ซึ่งสร้างความไม่แน่นอนให้กับนักลงทุน และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เพียงพอที่ทำให้เศรษฐกิจติดอยู่ในรูปแบบเกษตรกรรมเพื่อการยังชีพ ผลกระทบคือชาวมาลากาซีต้องใช้ธนบัตรจำนวนมากในการใช้จ่ายประจำวันขณะที่สินค้าต่างประเทศยังคงมีราคาสูงเกินเอื้อม อันดับ 8 ปารากวัย สกุลเงินของปารากวัยมีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ 7,232 กวารานีต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ แม้ปารากวัยจะเป็นประเทศผู้ผลิตสินค้าเกษตรชั้นนำทั้งถั่วเหลืองและเนื้อวัว แต่กวารานีกลับอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องจากการพึ่งพาการส่งออกสินค้าเกษตรอย่างหนัก และการพัฒนาอุตสาหกรรมที่น้อย มีภาคส่วนที่ไม่เป็นทางการขนาดใหญ่เกือบ 40%ของเศรษฐกิจ และได้รับผลกระทบจากปัญหาค่าเงินของบราซิลและอาร์เจนตินา ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านยักษ์ใหญ่ สิ่งที่น่าแปลกคือรายได้จากการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำมหาศาลที่ชำระเป็นดอลลาร์ได้สร้างเศรษฐกิจแบบ 2 ระดับทำให้ธุรกิจและคนรวยเก็บความมั่งคั่งไว้ในรูปแบบเงินตราต่างประเทศ ขณะที่คนทั่วไปใช้สกุลเงินท้องถิ่นสำหรับการใช้จ่ายประจำวันท่ามกลางแรงกดดันจากภาวะเงินเฟ้อสูง การทุจริตและสกุลเงินปลอม อันดับ 7 ฟรังกินี สกุลเงินของกินีมีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ 8,670 ฟรังต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ อ่อนค่าที่สุดในแอฟริกา แม้กินีเป็นประเทศในแอฟริกาใต้ซาฮาราที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติทั้งทองคำเพชรและมีปริมาณสำรองของแร่บ็อกไซต์มากกว่า 1 ใน 3 ของโลก แต่จากการเมืองที่ผันผวนเกิดการรัฐประหารหลายครั้ง จึงบ่อนทำลายความต่อเนื่องทางเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นของนักลงทุน นอกจากนี้การทุจริตคอร์รัปชันภาวะเงินเฟ้อที่สูงและภาคธนาคารที่ด้อยพัฒนาทำให้ชาวกินีต้องใช้ธนบัตรจำนวนมากในการทำธุรกรรมพื้นฐานขณะที่ชนชั้นสูงมักหันไปใช้เงินยูโรหรือดอลลาร์เพื่อรักษาความมั่งคั่งของตัวเอง